พาเด็กๆมาถ้ำเขาหลวงค่ะวันนี้โอ้โห แดดรุนแรงมาก ก็จะมีเป็นจุดจำหน่ายบัตรนะคะ จะอยู่ตรงนั้น จะมีจุดจำหน่ายบัตรท่านละสิบบาท ถ้าใครไม่สะดวกขึ้นก็คิดซะว่าเสียค่าทนุบำรุงพื้นที่แล้วกันเนาะท่านละสิบบาท แล้วก็ได้สามารถอยู่ในห้องแอร์ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดจำหน่ายน้ำดื่มนะคะ หรือว่า อ่า เครื่องดื่มของทางศูนย์ พิพิธภัณฑ์ของชุมชนด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยชุมชนด้วย อืม นี่ก็เป็นจุดห้องน้ำสาธารณะค่ะ ก็สะอาด เราขึ้นไปข้างบนเราก็ต้องระวังลิงกันด้วยนะคะ เพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าตรงนี้คือลิง เยอะมาก แล้วก็ต้องระวังด้วยว่าถ้าถือขวดน้ำขึ้นไป ระวังลิงขโมยขวดน้ำด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปขึ้นถ้ำกันนะคะ ไป เราไปขึ้นถ้ำหลวงกันนะคะ เคยขึ้นแต่เขาคิชฌกูฏวันนี้เราจะมาขึ้นถ้ำหลวงที่เพชรบุรีกัน แดดรุนแรงมาก นี่คือทางขึ้นลงเขา นี่เขาก็จะมีคำเตือนนะคะ ขึ้นถ้ำลงเขา ทางลงถ้ำเขาหลวงมีความชันมาก ระยะทางถึงปากถ้ำ หนึ่งร้อย เมตร ความสูงของถ้ำ เก้าสิบสอง เมตร มีบันได เก้าสิบเก้า ขั้น ผู้ป่วยโรคหัวใจผ่าตัดพาร์ทบอลลูนหัวใจไม่ควรลงถ้ำ เขาก็มีคำแนะนำของทางถ้ำอยู่นะคะว่า ใครที่ไม่ควรขึ้นถ้ำ เราไปขึ้นถ้ำเขาหลวงกัน
專登嘅。係咪人哋咁講啊？你明知媽媽唔係專登㗎啦，你都仲要咁問。
บรรยากาศรอบๆ เราลงกันต่อค่ะ เราจะไปดูนะคะว่า ตอนนี้คือเราไม่รู้เลยว่าน้องบะหมี่อยู่ไหน จะมีจุดให้เราแวะไหว้พระด้วยนะ ทุกค่ะ น้องบะหมี่อยู่ไหน เราไปหาน้องบะหมี่กัน นี่ก็คือบรรยากาศภายในถ้ำนะคะ สวยมากๆเลย ไปต่อกัน มันได้ละ ไป เราไปดูข้างในกันต่อ ข้างในก็จะมีเป็นพระนอนแล้วก็จะมีเป็น หลวงพ่อนะคะ คอยให้สามารถแบบ มาถวายสังฆทานกันได้ด้วยนะคะ ไปดูข้างในกันต่อกัน <laughs> นี่ไงเราเจอบะหมี่แล้ว บะหมี่ถูจ้าพาอยู่ บะหมี่ถูค่าพายังคะ ถูจ้าจ้าก่อน อ๋อ ขอตังก่อน ไหนมีตังไหมนี่นี่นี่เอาตังที่แม่ขานี่มา
โอ้ตายแล้วไปไหนหมดเนี่ยเหรียญ อ่ะน้องใส่เหรียญจิบ
อ่ามีถอดอ๋อมีเก่งจัง จ้า เก่งมากถูจ้าอีกทีนึงถูจ้าก่อนถูจ้า เออเก่งที่สุดเลยค่ะลูก อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งไฮไลท์สำคัญ เราต้องไปที่สุด อืม
กาเขาบอกเนี่ยจะเดินคู่กับฝรั่ง
ถ่ายรูปไว้บ้าง
อืม อุ๊ยเราเจอลิงด้วย อุ้ย ลิง มีลิงอยู่ในถ้ำด้วยนะคะเนี่ย ไปพาบะหมี่ไปดูลิงกัน เราเจอเพื่อนเหรอ ไหนบะหมี่เพื่อนบะหมี่อยู่ไหนลูก เพื่อนบะหมี่อยู่ไหนอยู่นู่นใช่ไหม ใช่ไหมคะ โอ้ดูลูกโอ้ <laughs> มีหนึ่ง สองเจ้าโอ้ยพอให้พ่อขาถ่ายรูปให้ เร็วๆหนึ่งจะโอ้ย มีขา
ตรงบันไดแล้วก็ลงมาแต่ไม่ต้องขึ้นนะ
ฮะ มันไปไม่ได้เลยใช่ปะ
เขาไม่ให้เข้าไป
เหรอ เราไม่สามารถเข้าไปได้มากไปกว่านี้แล้วนะคะ แต่เราจะเก็บความงามให้ได้มากที่สุดเลย คนก็เริ่มทยอยเข้ามากันเยอะแล้ว
โบเนอะนี่นี่เขารู้แล้วเขาบอกว่าตีนะ
แม่ถ่ายรูปได้มาเต็มเลย แต่ส่วนบะหมี่นั้น ไม่มีรูปเลย
แล้วแม่จะดันตูดขึ้นลูก ดูเขายิ้มเห็นนะ ที่บอกว่าคน
แอบเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
Ya, nada más es esto y es la cueva aquí.
Ah, es, eh, sí vale la pena esta. Vale, vale la pena.